เรื่องราวของหนุ่มฝีปากทองที่ร่ำรวยจากการหักค่าหัวนักกีฬาจนวันหนึ่งเขาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนใจอยากมีจรรยาบรรณขึ้นมาแต่ความตั้งใจครั้งนี้เนี่ยกลับทำให้เขาไปถึงจุดตกต่ำเหลือนักกีฬาเพียงคนเดียวอยู่ในสังกัดที่ทำเงินไม่ได้สักแดงงานนี้เขาจึงต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับชื่อเสียงเงินทองในภาพยนตร์เรื่องเจอรี่แม็กไกวเทพบุตรรักติดดิน แรกเรื่องมาเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องของเจอรี่แม็กไกวที่เขานั้นทำอาชีพเป็นเอเย่นค้านักกีฬาของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งในทีมของเขาเนี่ยก็มีนักกีฬาที่ต้องดูแลเกือบ200คนส่วนตัวเขาเองนั้นก็ connection ดีมีนักกีฬาในสังกัดถึง72คนซึ่งหน้าที่หลักๆของเขานั้นก็คือคอยหาสปอนเซอร์รวมไปถึงหาค่ายดังๆมาเซ็นสัญญากับนักกีฬาพวกนี้ซึ่งก็แน่นอนเขาเนี่ยก็จะหักเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดของนักกีฬาที่มีอยู่ในสังกัดจนอยู่มาวันหนึ่งนักกีฬาในสังกัดของเจอรี่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บซึ่งชายคนนี้เนี่ยก็บอกว่าเขาจะรีบรักษาตัวและกลับมาแข่งให้ไวที่สุดและในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังออกไปลูกชายของนักกีฬาคนนี้เนี่ยก็เข้ามาเรียกเขาไว้เพื่อขอร้องให้เขานั้นช่วยหยุดพ่อเพราะเขาไม่อยากเห็นพ่อเจ็บตัวอีกแล้วแต่ว่าเจอรี่เนี่ยก็ตอบแบบไม่คิดเลยว่าไม่มีใครเนี่ยห้ามพ่อของเธอได้หรอกซึ่งไอ้หนูที่โกรธจัดเนี่ยก็ด่าว่าเขาเนี่ยหน้าเงินข่าวที่โดนเด็กด่าเนี่ยก็เหวอไปเลย ในคืนนั้นเจอรี่นั้นก็นอนไม่หลับเพราะคิดว่าตัวเองน่ะคงหน้าเงินเกินไปจริงๆเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาเขียนหนังสือเกี่ยวกับจรรยาบรรณในการทำงานว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาแต่ยัดงานให้นักกีฬาจนเขานั้นรวยเละโดยที่ไม่สนว่านักกีฬาพวกนั้นเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าซึ่งเขียนไปเขียนมาเจอรี่นั้นก็น้ำตาคลอและหาบทสรุปได้ว่าเขาเนี่ยจะลดนักกีฬาลงหางานเข้ามาให้น้อยลงจะได้ดูแลนักกีฬาเหล่านี้อย่างทั่วถึงจากนั้นเจอรี่เนี่ยก็ได้ส่งหนังสือที่เขาเขียนไปให้เพื่อนๆพนักงานได้อ่านซึ่งเขานั้นก็ลุ้นแทบฉี่ราดกลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยแต่ที่ไหนได้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันได้ใจเพื่อนๆสุดๆพนักงานในบริษัทนั้นก็พากันปรบมือยกย่องเขาไม่หยุดเลย หลายวันต่อมาเจอรี่เนี่ยก็ได้เดินทางไปหาคู่หมั้นในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นสาวคนหนึ่งที่ตะโกนตามหาลูกอยู่ซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าโดโรธีเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแถมเธอเนี่ยยังเป็นฝ่ายการเงินบริษัทเดียวกับเจอรี่อีกด้วยหลังจากเธอหาลูกเจอเธอนั้นก็ชมเจอรี่ว่าเธอเนี่ยชอบหนังสือของเขามากซึ่งเขานั้นก็ปลื้มใจที่มีสาวมาชมก่อนจะโบกมือแยกย้ายกันไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเจอรี่ที่กลับมาทำงานเนี่ยก็เห็นว่ามีคนมารอเขาอยู่ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็เป็นเมียของนักอเมริกันฟุตบอลเธอนั้นก็มาโวยวายว่าเจอรี่เนี่ยไม่ยอมหางานให้สามีของเธอในตอนนั้นเพื่อนในทีมนั้นก็มาเรียกให้เจอรี่นั้นออกไปกินข้าวซะก่อน เมื่อเขามาถึงที่ร้านบ๊อบเพื่อนในทีมนั้นก็บอกว่าเขายื่นเรื่องไล่เจอรี่ออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะเรื่องที่เจอรี่เนี่ยลดนักกีฬาเลยหารายได้ได้น้อยลงแถมยังบอกว่าอาชีพเอเย่นต์ไม่ต้องการเทพบุตรอย่างเขาได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเจอรี่นั้นก็โกรธอย่างมากแต่ก็คีบลุกไม่กล้าโวยวายเสียงดังก่อนจะบอกว่าถ้าเขาออกรายชื่อนักกีฬาเนี่ยมันจะต้องเป็นของเขาทั้งหมด จากนั้นเจอรี่เนี่ยก็วิ่งกลับมาที่ออฟฟิศเพื่อที่จะดึงนักกีฬาทั้งหมดมาเป็นของเขาคนเดียว แต่บ๊อบที่ฉลาดเนี่ยมันก็โทรไปเตะตัดขาเจอรี่ด้วยการโกหกนักกีฬาของเจอรี่ว่าตอนนี้เขาเนี่ยสติไม่ดี เลยจะให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนเอเย่นมาเป็นเขาให้หมด ตัดมาที่เจอรี่เขานั้นก็ติดต่อกับนักกีฬาคนไหนไม่ได้สักคน จนเขานั้นก็โทรหาลอสนักอเมริกันฟุตบอล แต่ว่าลอสนั้นก็พูดมากสุดๆ เอาแต่อวยตัวเองไม่หยุด ซึ่งในตอนนั้นนักกีฬาคนอื่นๆเนี่ยก็โทรกลับมาพอดี แต่เจอรี่ที่ติดสายลอสอยู่นั้นก็ต้องพลาดรับสายคนอื่น เขาเลยรีบถามลอสว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นเอเย่นเหมือนเดิมไหม ลอสที่ได้โอกาสเนี่ยก็สั่งให้เจอรี่เนี่ยร้องเพลงให้ฟัง เจอรี่ที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนี่ยก็แหกปากร้องเพลงดังลั่นออฟฟิศจนสุดท้ายเขาเนี่ยก็เหลือนักกีฬาเพียงแค่คนเดียว แม้จะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม ต่อมาก่อนที่เจอรี่นั้นจะสะบัดก้นออกจากที่นี่เขาเนี่ยก็ได้ป่าวประกาศว่าเขาเนี่ยจะเปิดบริษัทใหม่ คิดการใหญ่ซะด้วย และมันเนี่ยก็จะสร้างมูลค่าก้อนโตไม่ต่างจากที่นี่เลย ก่อนจะถามว่ามีใครเนี่ยอยากจะไปด้วยหรือเปล่า แต่ว่ามันเนี่ยก็เงียบกริบไม่มีใครเนี่ยอยากไปลงเหวกับเขาสักคน จนสุดท้ายโดโรธีเนี่ยก็ลุกขึ้น และบอกว่าเธอเนี่ยจะไปกับเขาเอง ซึ่งเพื่อนๆในออฟฟิศนั้นก็ได้แต่มองหน้าทั้งคู่ด้วยความดูถูกและเหยียดหยามมากเลย พอออกมาข้างนอก เจอรี่นั้นก็ได้ให้สัญญากับเธอก่อนเลย ว่าเขานั้นจะทำให้เราทั้งคู่ไม่อดตายแน่นอน เย็นวันนั้นพี่สาวของโดโรธีนั้นก็บ่นเรื่องที่เธอนั้นจะลาออกจากงาน ตามผู้ชายไปเฉยเลย ส่วนเจอรี่เนี่ยก็โดนคู่หมั้นบ่นเหมือนกัน ก่อนจะไล่ให้เขาเนี่ยไปหานักกีฬาเพิ่มด่วนเลย ต่อมาเจอรี่เนี่ยก็ได้เดินทางมาที่เท็กซัสเพื่อมาทาบทามคูสนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดในตอนนี้ พ่อของคูสนั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเลือกให้เจอรี่ดูแลลูกชายแบบว่าจ่ายซื้อใจไม่ต้องทำสัญญาอะไรกันทั้งนั้น ตัดมาก่อนวันคัดตัวนักกีฬาโดโรธีกับลูกเนี่ยก็ได้ขับรถมาส่งเจอรี่ที่สนามบิน เขาที่รักเด็กเนี่ยก็เล่นกับลูกเธอยังกับเป็นพ่อ และเธอกับลูกเนี่ยก็ได้อวยพรให้เขาเนี่ยกลับมาพร้อมกับข่าวดี ตัดมาในงานโชว์ตัว เจอรี่เนี่ยก็จะดูแลคูสโดยไม่สนใจลอสเลย จนเขาเนี่ยก็นั่งน้อยใจอยู่อย่างนั้น ในคืนนั้นเจอรี่เนี่ยก็มาง้อลอสด้วยการพาเขาไปหา connection ซึ่งลอสเนี่ยก็ดูจะได้ความสนใจจากพวกสปอนเซอร์อย่างเต็มที่ จากนั้นเจอรี่เนี่ยก็ได้มาที่ห้องของคูสเขานั้นก็บอกว่าตอนนี้มีค่ายยักษ์ใหญ่อยากซื้อตัวเขาไปเล่น แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกลง และอยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ในห้องดังขึ้น เขาที่เย่อหยิ่งเนี่ยก็สั่งให้เจอรี่รับสายแทน แต่ที่ไหนได้ คนในสายเนี่ยก็คือบ๊อบคู่อริของเขานั่นเอง เจอรี่เนี่ยเลยเงียบและฟังไม่พูดอะไร ซึ่งบ๊อบที่ไม่รู้ว่าเป็นเจอรี่เนี่ยก็เผยความลับออกมา ว่าเขาเนี่ยร่วมมือกับคูสเพื่อหาทางจะดัดหลังเขาอยู่นั่นเอง เจอรี่ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ของขึ้นเลย แต่ก็ต้องฝืนยิ้มไว้ก่อน และแกล้งบอกว่ามีคนโทรผิด แต่สุดท้ายเขาที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็บอกว่าเขารู้ความจริงหมดแล้ว พ่อของคูสนั้นก็ไม่แคร์บอกว่าเขาเนี่ยเลือกเซ็นสัญญาให้บ๊อบมาเป็นเอเย่นต์ก่อนที่นายเนี่ยจะมาที่นี่ตั้งนานแล้ว เช้าวันต่อมาเจอรี่ที่โดนเทมาเนี่ยก็มาปรึกษาคู่มันแต่เธอคนนี้เนี่ยกลับไม่พอใจหาว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ได้เรื่องทำให้เธอเนี่ยต้องถังแตกซึ่งเขาที่ทนไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยก็เลยต้องขอเลิกกับเธอเธอนั้นก็โมโหที่เขาเนี่ยกล้าทิ้งคนอย่างเธอเธอเลยจัดการชกหน้าเขาไปหนึ่งที ระหว่างเดินทางกลับเจอรี่เนี่ยก็มานั่งดื่มกับลอสเขาที่เมาเนี่ยก็เริ่มระบายเรื่องส่วนตัวออกมาแต่ก็เหมือนเดิมลอสนั้นก็ไม่ฟังเขาเลยเอาแต่พูดอวยตัวเองทั้งวี่ทั้งวันจากนั้นเจอรี่เนี่ยก็ได้เมาแอมาที่บ้านของโดโรธีและได้เจอกับพี่สาวของเธอแถมโดโรธียังเห็นว่าเบ้าตาเขาเนี่ยโดนชกมาระหว่างที่เธอเนี่ยไปหาอุปกรณ์มาปฐมพยาบาลลูกชายของเธอนั้นก็ออกมาเล่นด้วยแถมเจ้าหนูนี่เนี่ยยังได้รับสายลอสแทนเขาก่อนจะถามว่าทำไมก็พูดมากจัง ต่อมาโดโรธีกับเจอรี่เนี่ยก็มานั่งดื่มด้วยกันเขานั้นก็เล่าว่าเขาเนี่ยเพิ่งเสียนักกีฬาไปอีกหนึ่งคนหนำซ้ำเนี่ยยังต้องเลิกกับแฟนอีกโดโรธีนั้นก็ให้กำลังใจว่าที่เธอเนี่ยยอมลาออกเพียงเพราะเธอเนี่ยชอบหนังสือที่เขาเขียนมันทำให้เธอเนี่ยมีแรงบันดาลใจสุดๆเขาที่เคลิ้มนั้นก็เผลอจุ๊บเธอซึ่งพอรู้ตัวเนี่ยก็รีบขอโทษก่อนจะขอตัวกลับแบบเขินๆอย่างไว หลายวันต่อมาเจอรี่เนี่ยก็มารอลอสคัดตัวแต่เขาเนี่ยก็เล่นไม่ดีจนทำให้ทีมที่จะมาซื้อตัวเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนใจซึ่งในตอนนี้เขาที่ไม่มีรายได้แล้วเนี่ยก็ต้องโทรไปขอร้องเจ้าของทีมให้เอาสัญญาเนี่ยมาเซ็นเอาลอสเข้าทีมแต่เจ้าของทีมที่เห็นว่าเขางี่เง่าเนี่ยก็สวดยาวเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาชอบเอาเปรียบคนอื่นและโกงราคาครั้งนี้เนี่ยก็ถึงคราวซวยเขาแล้ว จากนั้นเจอรี่เนี่ยก็กลับมาคุยกับลอสให้เขาเนี่ยลดอีโก้ลงและยอมรับว่าเขาเนี่ยยังไม่เก่งพอพอฟังอย่างนั้นลอสเนี่ยก็ไม่พอใจรับความจริงไม่ได้และบอกให้เจอรี่เนี่ยอย่ามาบงการชีวิตเขาเจอรี่นั้นก็ระเบิดลงด่าเขากลับแบบรัวๆเช่นกันแต่ว่าลอสนั้นก็ดันหัวเราะใส่ไม่เข้าใจสิ่งที่เขาเตือนสักคำหลายวันต่อมาเจอรี่เนี่ยก็ได้ชวนโดโรธีไปกินข้าวด้วยกันพอเขาเนี่ยมารับเธอที่บ้านก็เห็นเพื่อนๆพี่สาวเนี่ยเต็มไปหมดพอเขาเนี่ยได้เห็นโดโรธีในลุคใหม่เขานั้นก็ถึงกับตะลึงไปเลยและก่อนที่จะไปเดทเนี่ยลูกชายของเธอก็จุ๊บเจอรี่อย่างน่ารักเธอที่ได้เห็นทั้งสองคนนั้นก็น้ำตาคลอและบอกกับพี่สาวว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นลูกทำแบบนี้มาก่อน หลังจากดินเนอร์เสร็จเขานั้นก็ยึกยักไม่กล้าจุ๊บเธอเธอเนี่ยเลยดึงเขามาจุ๊บมันซะเองเลยก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะพากันไปเล่นจ้ำจี้กันต่อ เช้าวันต่อมาเจอรี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในบ้านของโดโรธีและได้ยินเสียงเธอเนี่ยทะเลาะกับพี่สาวเรื่องเขาพอดีซึ่งเธอนั้นก็บอกพี่สาวว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักเจอรี่เขาแล้วก่อนจะหันไปเห็นว่าเขาเนี่ยได้ยินเธอพูดทั้งหมดเขาที่กลัวเธออายและหน้าเสียเนี่ยก็เลยเดินไปจุ๊บเธอและเรียกเธอว่าที่รักต่อหน้าทุกคนไปเลย ต่อมาเจอรี่กับโดโรธีเนี่ยก็มารอรับแฟกจากทีมอเมริกันฟุตบอลแต่พวกเขานั้นก็ต้องผิดหวังที่ทีมนี้เนี่ยเสนอราคาให้ลอสน้อยเกินไป ลอสกับเมียนั้นก็โวยวายจะเปลี่ยนเอเย่นให้ได้เลยโดโรธีที่ทนไม่ไหวนั้นก็พูดออกมาว่าที่ผ่านมาเธอกับเจอรี่เนี่ยไม่มีรายได้กันสักบาทและต้องมาทำงานให้เขาด้วยใจล้วนๆพอคิดได้เนี่ยเมียของลอสนั้นก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเธอจะให้สามีเป็นนักกีฬาอิสระไม่ต้องมีสังกัดและจะยอมให้เจอรี่เนี่ยดูแลเหมือนเดิมเจอรี่นั้นก็กังวลนิดหน่อยเพราะว่าถ้าลอสเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วไม่มีสังกัดเขาเนี่ยก็จะไม่ได้เงินประกันชดเชยเลยสักบาทแต่ว่าลอสนั้นก็ยินดีและเชื่อว่าเขาเนี่ยจะไม่เป็นไร ต่อมาโดโรธีที่เห็นใจเจอรี่เธอนั้นก็บอกว่าเธอเนี่ยจะไปหางานทำที่ต่างเมืองเขานั้นก็พยายามง้อให้เธออยู่แต่ก็ไม่สำเร็จและตั้งแต่นั้นมาเจอรี่เนี่ยก็ยัดงานโฆษณาให้รอสแต่ว่าเขาเนี่ยก็เรื่องมากโน่นก็ไม่ทำนี่ก็ไม่เอาถือตัวว่าตัวเองนั้นดังสุดๆและหลังจบงานเจอรี่เนี่ยก็มาปรึกษาปัญหาหัวใจกับลอสซึ่งรอบนี้เนี่ยเขาก็พูดดีแปลกๆเตือนกับเจอรี่ว่าอย่าไปล้อเล่นกับหัวใจแม่ม่ายลูกติดเด็ดขาดซึ่งเจอรี่นั้นก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยชอบเธอและก็รักลูกเธอจริงๆ ตัดมาในวันที่โดโรธีเนี่ยต้องย้ายไปทำงานที่ต่างเมืองเจอรี่นั้นก็มาบอกลาเธอกับลูกแต่ว่าเขาที่ทำใจห่างเธอไม่ได้เนี่ยก็เลยจัดการขอเธอแต่งงานและบอกว่าจะหาเงินมาเลี้ยงดูเธอกับลูกให้ได้โดโรธีที่ดีใจมากเนี่ยก็ร้องไห้และกอดเพื่อเป็นการตกลงยอมแต่งงานกับเขาไป ผ่านไปไม่นานทั้งคู่นั้นก็แต่งงานกันจริงๆหลังจบงานทุกคนเนี่ยก็มานั่งดูวิดีโองานแต่งงานด้วยกันซึ่งโดโรธีนั้นก็เห็นภาพสีหน้าของเจอรี่ที่ดูไม่ค่อยเต็มใจจะแต่งเท่าไหร่ซึ่งลอสที่ไม่อยากให้เธอคิดมากก็เลยพาทุกคนเปลี่ยนเรื่อง หลายเดือนต่อมาเจอรี่นั้นก็ได้ตามลอสไปทุกการแข่งขันเขาเลยบอกให้เจอรี่เนี่ยกลับบ้านไปหาเมียบ้างซึ่งพอได้ยินชื่อโดโรธีเจอรี่เนี่ยก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปลอสเนี่ยเลยถามว่าเขาเนี่ยแต่งงานเพื่ออะไรกันแน่เจอรี่นั้นก็ตอบไปแบบไม่คิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนเดียวที่ภักดีกับเขาและเขาเนี่ยก็ไม่อยากเสียคนอย่างนี้ไปได้ยินอย่างนั้นลอสเลยด่าว่าเขาเนี่ยมันเห็นแก่ตัวเจอรี่เนี่ยก็โมโหและโทษว่าที่มันเนี่ยไม่มีรายได้ก็เพราะเขานั่นแหละที่เล่นกากเองทั้งนั้นและทั้งคู่นั้นก็เถียงกันก่อนจะแยกย้ายกันกลับ หลายวันต่อมาโดโรธีที่เห็นท่าทีสามีเปลี่ยนไปเธอเลยขอคุยกับเขาแต่ลูกชายของเธอนั้นดันเข้ามาขัดซะก่อน ต่อมาโดโรธีที่ได้โอกาสเนี่ยก็มาขอคุยกับเขาอีกครั้งและบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากเอาเปรียบอีกแล้วซึ่งเจอรี่ที่ฟังเนี่ยก็นิ่งไปก่อนทั้งคู่เนี่ยจะเห็นพ้องต้องกันว่าการแต่งงานนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดโดโรธีเนี่ยเลยบอกให้เขาเนี่ยตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ลงซะก่อนเธอจะร้องไห้และบอกว่าถึงแม้มันเนี่ยไม่ง่ายที่ต้องเลิกแต่เธอเนี่ยก็ทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว จากนั้นเจอรี่เนี่ยก็ได้มาบอกลาลูกของโดโรธีเขาที่รักเด็กคนนี้เหมือนกับลูกในไส้เนี่ยก็ร้องไห้ออกมา ตัดมาที่ลอสในการแข่งขันนัดสำคัญในตอนนั้นบ๊อบเนี่ยก็ได้มาทาบทามเขาอีกแล้วแต่ว่าเจอรี่เนี่ยก็รีบมาไล่เขาออกไปลอสที่เห็นเจอรี่กลับมานั้นก็ดีใจก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเหลือแค่ลอสคนเดียวแล้ว แล้วมาเริ่มแข่งขัน เกมนี้เนี่ยก็เล่นกันอย่างรุนแรง แต่ลอสนั้นก็หมุนตัวรับลูกได้สำเร็จ แต่จังหวะนั้นเขาเนี่ยกลับล้มลงไปและไม่ได้สติ เจอรี่ที่เป็นห่วงเนี่ยก็วิ่งลงไปหาเขาที่สนาม ส่วนเมียของลอสเนี่ยก็ร้องไห้โทรไปขอร้องกับเจอรี่ ให้เขาเนี่ยช่วยสามีเธอให้ได้ ส่วนลอสนั้นก็ยังคงนอนนิ่งไม่ได้สติ ทีมงานนั้นก็พยายามเรียกเขา แต่เขานั้นก็ได้ยินเสียงเมียเรียกอยู่ในภวังค์มันเลยทำให้เขาเนี่ยพยายามลุกขึ้นเหล่ากองเชียร์ในสนามเนี่ยก็พากันร้องเฮลั่นเขาที่เริ่มคึกกับเสียงเชียร์เนี่ยก็ลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้น เล่นไม่ดีแต่ลีลาโคตรเยอะ อย่างกับว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งยิ่งได้รับเสียงเชียร์เนี่ยเขาก็ยิ่งดีด หลังจบการแข่งขันลอสนั้นก็กลายเป็นที่สนใจ เรียกได้ว่ามันน่าจนได้ดี จนนักข่าวเนี่ยก็พากันล้อมวงมาสัมภาษณ์คนดังคนใหม่ แต่ว่าลอสเนี่ยก็จะเรียกหาเจอรี่ ก่อนจะรีบวิ่งมากอดเขา ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา และลอสนั้นก็ร้องไห้ แล้วตะโกนบอกรักครอบครัวผ่านทีวี พลังแห่งความมั่นหน้าล้วนๆ และถึงแม้ว่าเจอรี่นั้นจะดีใจ แต่เขาเนี่ยกลับมารู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันขาดหายไป เขาเลยรีบเดินทางกลับมาหาโดโรธีที่บ้าน และได้เจอกับเหล่าเพื่อนๆของพี่สาวเธอเหมือนเดิม เจอรี่นั้นก็ตะโกนบอกว่าเขาเนี่ยมาหาภรรยาของเขา และบอกว่าวันนี้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับรู้สึกโดดเดี่ยวที่ไม่มีภรรยาอยู่ข้างๆ คอยดีใจไปกับความสำเร็จของเขา และจากนี้ต่อไปเขาเนี่ยก็ขอมีโดโรธีเป็นคนสำคัญตลอดไป ซึ่งเธอนั้นก็ซึ้งใจก่อนจะยอมกอดคืนดีกับเขา หลายวันต่อมาลอสนั้นก็ได้ไปออกรายการดังๆมากมาย และพิธีกรเนี่ยก็ได้บอกข่าวดี ว่าตอนนี้เขาเนี่ยได้เซ็นสัญญากับอาริโซนาด้วยจำนวนเงิน 11 ล้านดอลลาร์ต่อปี ได้ยินอย่างนั้นลอสเนี่ยก็รีบประกาศขอบคุณกับครอบครัว และเขานั้นก็ร้องไห้ ก่อนจะขอบคุณกับเจอรี่ ที่คอยดูแลช่วยหางานให้เขาทำตั้งแต่วันแรก และไม่เคยทิ้งกันไปไหน ต่อมาเจอรี่เนี่ยก็ได้พาครอบครัวมาเดินเล่น จนได้เห็นพรสวรรค์ทางด้านกีฬาของลูกชาย และบอกว่าเขานี่แหละจะปั้นเด็กคนนี้ให้ได้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ ข้อคิดก็คือซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน แต่ถ้าอยากกินนานๆเนี่ยก็ทำกินเองนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.3 ดาว และก็อย่าลืมกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ